จะเลือกพลังงานไพ่มา5ใบนะคะมาจับกันแบบสดๆเลยไม่มีการเมคไม่มีการเตรียมนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือพลังงานของคุณโดยตรงขอสับไพ่ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่า ทำขึ้นมาหรือว่าเตรียมขึ้นมานะคะมาดูกันนะคะคนที่มาเจอคลิปนี้มี่ขออนุญาตเปิดไพ่5ใบเพื่อเป็นแนวทางนะคะคุณอาจจะได้สารบางอย่างนะคะข้อความบางอย่างจากไพ่ครูบาอาจารย์ก็เป็นได้นะคะมาดูกันว่ามีพลังงานอะไรบ้างที่อยากจะสื่อสารกับคุณโอ้โห ไปน้อมรับคำทำนายได้เลยนะคะพลังงานใบนี้ขึ้นมา กฎแห่งกรรม พลังงานสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณสร้างนะคะ จะเขาเรียกนะสิ่งที่คุณคือ ทำอะไรจะได้สิ่งนั้นพลังงานนะคะ judgment พลังงานกฎแห่งกรรมนั่นแปลว่าถ้าเราทำดี ถ้าเราตั้งใจทำถ้าความพยายามของคุณคุณเต็มที่แล้วคุณรอรับผลได้เลยพลังงานพลิกฟื้นนะคะยินดีด้วยนะ ดวงชะตาของคุณกำลังจะได้ จะพลิกจะดีขึ้นนะคะพลังงานใบนี้ขึ้นมาคนที่สร้างบุญสร้างกุศลสร้างความดีและเชื่อมั่นในสิ่งที่ทำเชื่อมั่นในความดีผลของคุณนะคะกำลังจะได้รับนะคะเพราะฉะนั้น ขอให้เชื่อมั่นนะคะอย่างที่มีบอกว่าการนั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนายังไงคุณก็ได้แน่นอนและเนี่ยค่ะเป็นพลังงานที่บ่งบอกว่าชีวิตของคุณกำลังจะดีขึ้นและมันจะพลิกฟื้นนะคะพลังงานของคนที่มีความอดทนสูงมากคนที่พยายามคนที่กำลังมองหา สิ่งที่ดีๆในชีวิตมองหาอนาคตกำลัง อยากออกจากที่หนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่งมีใครที่กำลังมองหางานใหม่ไหมคะมีพลังงานของคนที่จะได้งานใหม่จะได้เซ็นสัญญาจะได้ทำโครงการใหม่ๆมีเขาเรียกอะไรอะ มีโปรเจกต์ใหม่นะคะมีพลังงานของคนที่ กำลัง สู้อะไรบางอย่างอยู่ คดีความนะคะกำลัง ในเรื่องของคดีความหรือในเรื่องของด้านกฎหมายนะคะคุณจะชนะนะคะพลังงานของคนที่ เมื่อวานเมื่อคืนนะคะมี การ ลอยกระทงเนาะนะคะพิธีการลอยกระทงขอขมากรรมพระแม่คงคามีคนขอพรนะคะคุณจะได้รับพรอันประเสริฐจากพระแม่ด้วยนะคะพลังงานดีมากนะพลังงานดีมากพลังงานของคนที่ จะก้าวหน้าแล้วก็ ชนะคดีความนะคะ พลังงานของการพิพากษาพลังงานของคนที่ไม่ผิด และจะได้รับความยุติธรรมนะคะพลังงานของคนที่กำลังมองหางานใหม่คุณอาจจะได้งานในเร็วๆนี้นะคะคนที่จะก้าวไปสู่จุดอีกจุดหนึ่งจุดที่มันดีกว่าคุณจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะบางคนไปขอพรบางคนไปขอความช่วยเหลือนะคะคุณจะได้คุณจะสำเร็จคุณจะสมหวังขออีก3ใบ น้อมรับคำทำนายได้เลยนะคะพลังงานดีมากถ้าใบแรกขึ้นมาเนี่ย Judgment นะคะถ้าคุณมั่นใจว่าคุณไม่ผิด คุณจะได้รับความยุติธรรมถ้าคุณมั่นใจว่าคุณเต็มที่ กับทุกอย่างที่คุณทำ เดี๋ยวผลนั้นจะส่งผลจะได้จะดีนะคะอ่ะมาดูกัน3ใบ น้อมรับคำทำนายได้เลยนะคะโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆกำลังจะเข้ามานะคะสิ่งที่คุณพยายามที่จะปรับนะคะ เขาเรียกอะไรอ่ะ คือพลังงาน2เหรียญคือจะทำให้ชีวิตสมดุลนะคะบางคนอาจจะแบบหมุนเงินบางคนอาจจะจัดการชีวิตจัดการปัญหาหรือแม้กระทั่งจัดการในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของผู้คนนะคะเดี๋ยวจะมีสิ่งดีๆเข้ามา คนเก่า อาจจะเดินจากไปนะคะจะมีคนใหม่เดินเข้ามานะคะจะเป็นพลังงานที่ดีคนที่เข้ามาจะเป็นคนที่สนับสนุนเกื้อหนุนเกื้อกูลเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาประคองให้คุณดีขึ้นนะคะ พลังงานช่วงนี้ระวังคำพูดระวังความคิดระวังการกระทำของคุณให้ดีอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนถ่ายการเปลี่ยนผ่านวันนี้วันดีเมื่อวานก็วันดีนะคะเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ขอให้คุณแบบ อธิษฐานจิตกับชีวิตขอให้คุณแบบได้เกิดใหม่น่ะเนี่ยพลังงานนี้ขึ้นมานะคะเหมือนพลังงานดวงชะตาของคุณพลิกฟื้นและดวงชะตา เปิดดวงชะตากำลังจะแบบพาคุณไปสู่จุดที่มันดีขึ้นนะคะขอแค่คุณเชื่อนะคะพลังงานเทวดาคุ้มครองพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตานะคะใครเชื่อใครรับพลังงานนี้นะคะจะมีพลังงานบางอย่างเกื้อหนุนเกื้อกูลขอไพ่ใบสุดท้ายนะคะอยากจะสื่อสารอะไรนะคะ ดีมากเลยนะทุกคนนะคะคุณจะไปอีกก้าวหนึ่งอ่ะคุณจะไปอีกจุดหนึ่งแล้วจุดเนี้ยมันจะเหมาะสมกับคุณที่สุดนะถ้าวันนี้คุณเจออะไรแย่ๆหรือเจออะไรที่แบบรู้สึกว่าอุ้ยทำไมชีวิตดวงชะตาฉันถึงมาอยู่จุดเนี้ยให้คุณรู้ไว้เลยแล้วหลังจากเนี้ยค่ะมัน จะเป็นจุดที่จะพาคุณไปสู่อีกเวอร์ชั่นหนึ่งนะคะจริงๆด้วยครูบาอาจารย์ดึงคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ ขอแค่คุณเชื่อนะคะ ขอแค่คุณศรัทธาในสิ่งที่คุณทำแล้วก็ศรัทธาในความดีเชื่อมั่นในความดีนะคะพลังงานครูบาอาจารย์ขึ้นมาพลังงานใบนี้ไพ่พระนะคะคุณจะสำเร็จได้ ด้วยการนั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนาอันนี้ใครไม่เชื่อไม่เป็นไร ดวงของคุณจะผ่านไปได้ด้วยการสวดมนต์ภาวนาการนั่งสมาธิการทำบุญการสร้างบุญสร้างกุศลไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่ครูบาอาจารย์ขึ้นมาหนุนนำหนุนดวงชะตาของคุณและนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมานั่นแปลว่ามีอะไรบางอย่างที่ดึงให้คุณเข้ามาได้ฟังได้เจอคลิปนี้และดวงชะตาของคุณกำลังจะพลิกฟื้นนะคะคนที่เชื่อกฎแห่งกรรมคนที่เชื่อในเรื่องของบาปบุญคุณโทษคนที่เชื่อในเรื่องของทำดียังไงก็ได้ดีนะคะหลายๆท่านนะคะส่งข้อความมานะพี่ทำบุญหนักมากแต่ดวงชะตาของพี่ทำไมโดนถูกโกงนะคะเสียเงินนะคะชีวิตแย่นู่นนี่นั่นคุณรู้ไหมถ้าคุณเชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรมมันไม่ใช่ความบังเอิญที่คุณได้เจอเรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนหรือ บททดสอบในชีวิตเพราะเราไม่รู้เกิดมากี่ภพกี่ชาติชาตินี้คุณอาจจะชาติที่แล้วคุณอาจจะอธิษฐานจิตมาว่าขอให้คุณได้ตื่นรู้อะไรบางอย่างอะไรบางเรื่องคุณถึงได้มาเจอถ้าคุณไม่เคยทำคุณแปลว่าคุณไม่เคยถ้าคุณไม่เจอแปลว่าคุณไม่ได้ทำ ถ้าคุณทำแปลว่าคุณต้องเจอ ไม่พูดผิดหรือพูดถูก <laughs> ขออภัยนะคะ ถ้าคุณเจอเหตุการณ์อะไรก็ตามในชาตินี้ที่คุณคิดว่าชาตินี้ฉันเป็นคนดีมาตลอดทำไมฉันเจอนั่นแปลว่าอดีตชาติคุณทำคุณสร้างมาแล้วคุณรับผลกรรมรับเศษกรรม แต่ไม่ใช่ว่าคุณจะต้องยอมรับหรือจำนนในสิ่งที่คุณเจอหลังจากนี้คุณสร้างกรรมใหม่เพื่อที่จะใช้ในอนาคต ใช้ในภพหน้าใช้ในภายภาคหน้า3วัน5วัน7วันคืออนาคต1ปีคืออนาคตนะคะ5นาทีก่อนหน้านี้คืออดีต1นาทีก่อนหน้านี้คืออดีตเพราะฉะนั้น อดีตก็คือปัจจุบันปัจจุบันขณะนี้แหละค่ะนะคะเพราะฉะนั้นให้อยู่กับปัจจุบันให้อยู่กับตรงนี้เพื่อที่อะไรรู้ไหมเพื่อที่ณปัจจุบันตรงนี้จะพาคุณไปสู่ อนาคตอันใกล้1วิ2วิ10วิคุณเข้าใจมี่ไหมคะเพราะฉะนั้น คิดดีพูดดีทำดีณปัจจุบันขณะเพื่อที่จะทำให้ปัจจุบันขณะกลายเป็นอดีตของอนาคตที่ดี คุณเข้าใจไหมคะถ้าคุณเข้าใจคุณไปต่อได้เลยไพ่ใบนี้ขึ้นมาครูบาอาจารย์บอกว่า อยู่กับปัจจุบัน คิดดีพูดดีทำดีและคิดในสิ่งที่จะพา อนาคตไปสู่จุดที่มันดีขึ้นที่ผ่านมาปล่อยผ่านนะคะ5นาทีที่ก่อนหน้านี้คืออดีตและคุณคิดไม่ดีคุณพูดไม่ดีคุณทำไม่ดีนั่นแปลว่าเป็นอดีตเพราะฉะนั้นณปัจจุบันที่คุณฟังนี่อยู่มันคือปัจจุบันและมันจะส่งผลถึงอนาคตคือส่งถึง5นาทีต่อไป10นาทีต่อไป1วัน5วัน10วัน1ปี10ปี ในอนาคตการเพราะฉะนั้นคิดดีพูดดีทำดีเพื่อที่จะส่งเสริมหนุนนำให้อนาคตหรือภพชาติหน้าของคุณได้เจอเรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์ดีๆนะคะใครอยากรวยคุณต้องแบบ คุณต้องจิตดีคุณอยาก มีความสุขคุณต้องแบบอนุญาตตัวเองมีความสุขได้เลยณปัจจุบันนะเพื่อที่จะส่งผลให้อนาคตของคุณแบบดีสดใสนะคะใครที่เจอคลิปนี้อีกไม่กี่วันเองนะคะครูบาอาจารย์ดึงคุณเข้ามาแล้วอีกไม่กี่วันจะถึงวันที่11นะคะพฤศจิกายนจะมีพิธีการจุดผางประทีปนะคะถ้าคุณอยาก ฟื้นดวงชะตา ถ้าคุณอยากได้รับอะไรใหม่ๆอยากได้รับอะไรดีๆนะคะถ้าอยากดวงชะตาพลิกฟื้นอันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะมาจุดผางประทีปค่าครู111 บาทนะถ้าคุณเชื่อนะพลังงานใบนี้ดึงคุณมาตั้งแต่แรกแล้วนะและพลังงานใบนี้ก็ดึงคุณมาและพลังงานใบนี้คือบอกว่าคุณจะได้รับสิ่งดีๆสิ่งดีๆอยู่ในตัวคุณหมดเลยอยู่ในมือของคุณนั่นแหละ เพียงแต่ว่าคุณจะมองเห็นหรือไม่ คุณจะเปิดโอกาสหรือไม่ คุณเป็นคนที่รับดีหรือไม่ดีนะคะ คุณยื่นมือไป คุณเลือกได้ว่าคุณจะรับพลังงานอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นมี่เชื่อว่าคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ จะต้องน้อมรับพลังงานที่ดีพลังงานบวก เพื่อที่จะส่งเสริมหนุนนำให้ชีวิตของคุณไปเจอเส้นทางที่มันดีนะคะ ผู้คนดี คนหนุนนำคนส่งเสริมเหตุการณ์สถานการณ์อะไรก็ตามที่ส่งเสริมให้ชีวิตของคุณดีขึ้นน้อมรับคำทำนายนะคะ แล้ววันที่ 11 เดือน 11 อย่าลืมนะค่าครู 111 บาท ทักถามข้อความเท่านั้นนะ